สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็มาพบกันในวิชาประวัติศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนสุพรรณภูมิ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่อง ปัจจัยที่ส่งเสริมความเจริญทางเศรษฐกิจ และการปกครองสมัยรัตนโกสินทร์ จะมีความเป็นมาอย่างไรบ้างนั้น เรามาเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถอธิบายปัจจัยที่ส่งเสริมความเจริญทางเศรษฐกิจ และการปกครองสมัยรัตนโกสินทร์ได้ การสร้างความมั่นคง ความปลอดภัยให้แก่บ้านเมือง ผู้นำของไทยสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ได้ทำสงครามเพื่อต่อต้านผู้รุกราน ป้องกันรักษาและขยายอำนาจของกรุงรัตนโกสินทร์ไปยังดินแดนใกล้เคียง ในสมัยที่ต้องเผชิญกับการขยายอำนาจของชาติตะวันตก ชนชั้นผู้นำของไทยได้ร่วมแรงร่วมใจกันดำเนินนโยบายเพื่อรักษาเอกราชของชาติ โดยการผูกมิตรเมื่อมีปัญหาการสู้รบเกิดขึ้น เช่น ปัญหากับฝรั่งเศส ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ดำเนินการเจรจาทางการทูตเป็นหลัก ผ่อนปัญหาหนักให้เบาลงจนสามารถรักษาเอกราชไว้ได้ การสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจให้แก่บ้านเมือง พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงให้ไทยเข้าร่วมกับฝ่ายสัมพันธมิตร ในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เมื่อฝ่ายสัมพันธมิตรเป็นฝ่ายชนะ ไทยจึงมีโอกาสเจรจาแก้ไขสนธิสัญญาไม่เท่าเทียมกันที่ทำกับต่างชาติมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 4 ในสมัยประชาธิปไตย ตั้งแต่พุทธศักราช 2475 รัฐบาลส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจ ด้วยการจัดทำแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ เพื่อวางแผนพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศอย่างมีระบบ ปัจจัยด้านที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ กรุงเทพตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ในบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่าง เป็นบริเวณที่มีความอุดมสมบูรณ์ และอยู่ใกล้กับอ่าวไทย ทำให้สามารถเดินทางจากอ่าวไทยมายังกรุงเทพได้อย่างสะดวกรวดเร็ว ทำให้มีเรือจากต่างชาติเข้ามาค้าขายเป็นจำนวนมาก ซึ่งเป็นผลดีต่อการพัฒนาเศรษฐกิจของไทย ตัวอย่างปัจจัยด้านที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ นักเรียนคะ นักเรียนดูภาพที่คุณครูนำมาให้เด็กๆได้ศึกษากันในวันนี้นะคะ จะแสดงให้เห็นถึงทำเลที่ตั้งของกรุงรัตนโกสินทร์ที่มีเส้นทางออกสู่ทะเลได้สะดวก ทำให้มีการติดต่อค้าขายกับพ่อค้าต่างชาติได้ง่ายนั่นเองค่ะเด็กๆ ปัจจัยด้านที่ตั้งทางด้านภูมิศาสตร์ของกรุงรัตนโกสินทร์ยังมีแม่น้ำหลายสายไหลผ่าน เช่น แม่น้ำเจ้าพระยา ท่าจีน แม่กลอง จึงเหมาะแก่การเพาะปลูกและใช้อุปโภคบริโภค ปัจจัยด้านสังคมและวัฒนธรรม แม้ในสังคมจะมีคนหลากหลายเชื้อชาติ ศาสนา แต่พระมหากษัตริย์ทรงอุปถัมภ์อย่างเท่าเทียมกัน จึงไม่มีปัญหาความขัดแย้งเกิดขึ้นระหว่างคนในสังคม ทำให้ประเทศสามารถพัฒนาได้อย่างต่อเนื่อง ตัวอย่างด้านสังคมและวัฒนธรรม ลักษณะของสังคมไทยในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น สังคมไทยในสมัยนี้ยังคงเป็นไปตามแบบแผนของสมัยอยุธยา ซึ่งอาจแบ่งเป็นสองระดับคือ ระดับชนชั้นปกครอง ได้แก่ พระมหากษัตริย์ เชื้อพระวงศ์ ขุนนาง และข้าราชการระดับต่างๆ ระดับชนชั้นที่ถูกปกครอง ได้แก่ ไพร่ และทาส สภาพสังคมสมัยนี้ยังเป็นไปตามศักดินาอยู่ โดยที่พระมหากษัตริย์ทรงมีพระราชอำนาจสูงสุด ตามความเชื่อว่ากษัตริย์ทรงเป็นสมมุติเทพ ตามแนวคิดของศาสนาพราหมณ์ มีการซื้อข้าทาส แต่มีนายเป็นจำนวนมากที่เลี้ยงดูทาสเหมือนญาติ ส่วนประชาชนทั่วไป มีการโยกย้ายถิ่นที่อยู่ไม่ค่อยแน่นอน เพราะเป็นสภาพหลังศึกสงคราม อีกทั้งมีคนต่างด้าวส่วนใหญ่เป็นชาวจีนเข้ามาพักอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก รัชกาลที่ 1 ทรงแก้ปัญหาความสับสนของบ้านเมืองดังกล่าวให้อยู่ในความสงบ เป็นระเบียบเรียบร้อย โดยการนำกฎหมายในสมัยอยุธยามารวบรวมสอบใหม่ให้ถูกต้อง เรียกชื่อใหม่ว่า กฎหมายตราสามดวง ซึ่งประทับตาด้วยราชสีห์ คชสีห์ และบัวแก้ว ใช้เป็นหลักในการปกครองมาจนถึงสมัยรัชกาลที่ 4 ลักษณะสังคมไทยสมัยรัตนโกสินทร์ยุคปรับปรุงประเทศ ในสมัยรัชกาลที่ 4 อังกฤษได้ส่งทูตมาเจรจาทำสัญญากับไทย คือเซอร์จอห์น เบาริง เมื่อวันที่ 18 เมษายน พุทธศักราช 2398 เรียกว่า สนธิสัญญาเบาริง ซึ่งทำให้ฝ่ายไทยต้องเสียเปรียบฝ่ายอังกฤษอยู่หลายประการ จึงมีผลให้ไทยต้องปรับตัวเปลี่ยนแปลงขนบธรรมเนียมประเพณี ชีวิตความเป็นอยู่ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ดังกล่าว สมัยรัชกาลที่ 5 ทรงปฏิรูปสังคมให้ทันสมัยตามแบบตะวันตก สืบทอดนโยบายการปรับปรุงและปฏิรูปตามสมัยรัชกาลที่ 4 ที่ได้ทรงวางรากฐานไว้ในสมัยรัชกาลที่ 4 ที่ได้ทรงวางรากฐานไว้ในสมัยรัชกาลที่ 5 มีการปฏิรูปหลายด้าน ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด ดังนี้ 1. การเลิกทาสและการเลิกระบบไพร่ โดยทรงจัดการอย่างค่อยเป็นค่อยไป 2. การเปลี่ยนแปลงขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมให้เป็นที่ยอมรับของสังคมตะวันตก เช่น การให้ปฏิทินตามแบบยุโรป ใช้วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ แทนวันข้างขึ้น ข้างแรม ใช้เดือนมกราคมถึงเดือนธันวาคม แทนเดือนอ้าย เดือน 12 การแต่งกายตามวัฒนธรรมตะวันตก และยกเลิกการคลานเวลาเข้าเฝ้า เป็นต้น การปฏิรูปการศึกษา การศึกษาเป็นสิ่งสำคัญในการพัฒนาประเทศ รัชกาลที่ 5 ตระหนักในความข้อนี้ จึงทรงมุ่งพัฒนาการศึกษาของไทย สรุปได้ดังนี้ 1. ตั้งโรงเรียนหลวงขึ้นในวัง เมื่อพุทธศักราช 24 2. ตั้งโรงเรียนนายทหารมหาดเล็กที่ตำหนักสวนกุหลาบ 3. ตั้งโรงเรียนสำหรับราษฎรขึ้นครั้งแรกที่วัดมหันพาราม เมื่อพุทธศักราช 2427 4. ขยายการศึกษาออกสู่หัวเมืองอย่างจริงจังในพุทธศักราช 2441 โดยใช้วัดเป็นสถานศึกษา และมีพระสงฆ์เป็นครูผู้สอน การปฏิรูปการศึกษานี้สืบเนื่องมาถึงรัชกาลที่ 6 เช่น มีการประกาศพระราชบัญญัติประถมศึกษา ปีพุทธศักราช 2464 ซึ่งเป็นการบังคับให้เด็กทุกคนได้รับการศึกษา เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สำหรับการเรียนรู้ในวิชาประวัติศาสตร์ในวันนี้ สำหรับในวันนี้เมื่อเราได้เรียนรู้กันแล้ว คุณครูให้เด็กๆทำแบบทดสอบออนไลน์จำนวน 5 ข้อใน Google Form ก่อนที่เด็กๆจะส่งคำตอบให้คุณครู ให้เด็กๆทบทวนความถูกต้องด้วยนะคะ สำหรับการเรียนรู้ในวิชาประวัติศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 คุณครูก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ ขอให้เด็กๆทุกคนมีความสุขกับการเรียนนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ